สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่และน้าๆแล้วก็ญาติๆทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆคนไทยทุกคนด้วย สวัสดีจากเมือง Gainesville Florida ค่ะ ชื่อ Siri Blumberg นะคะ อยู่ที่นี่มาก็ประมาณ 17 ปีแล้ว วันนี้พามาให้ดูสถานที่ทำงานค่ะ อันนี้ทำงานประจำอยู่ที่นี่นะคะ เป็นอาคารหนึ่งในอาคารของโรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าโรงพยาบาลไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสำนักงานทำเป็นออฟฟิศต่างๆ ก็จะมี Marketing อยู่ที่นี่ด้วย มี IT อยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็มี Finance แล้วก็ Accounting อยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งก็จะไปเป็นอยู่ข้างหน้า ขอโทษทีเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยจะถูก ก็อันนี้ก็จะเป็นลานจอดรถสะดวกมากเลยของผู้มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ นะคะ ก็จะมีป้ายแบบนี้นะคะ แล้วรถแต่ละคันที่สามารถมาจอดตรงนี้ได้ก็ต้องมีอันนี้ค่ะเป็นสติกเกอร์ของเขา อันไหนรถคันไหนคันชัดๆดีนะนะคะ ก็จะเป็นสีที่มันสะท้อนแสงเนาะนะคะ เป็นสติกเกอร์ก็จะจอดได้ แต่ถ้ารถคันไหนที่ไม่มีสัญลักษณ์นะคะ ของที่เป็นแบบว่านั่งรถเข็นแบบนี้นะคะ ก็คือจอดไม่ได้ ก็คือต้องโดนปรับ ที่นี่กฎหมายแรงค่ะ กฎหมายแรงมากๆ แล้วก็ตรงโน้นก็จะเป็นจอดได้ไม่เกิน 30 นาที ก็จะมีรปภ.ก็จะมาคอยตรวจตรา แล้วก็เขาก็จะให้อะไรนะ เป็น ticket ก็แพงเหมือนกันค่ะ ก็ประมาณ 45 เหรียญประมาณนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างแพง อันนี้เดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ นี่ทางเข้า คือเข้าได้2ทางค่ะ ตึกนี้มันมี2ชั้น เข้าได้2ทาง อันนี้คือทางด้านหน้า แล้วก็เข้าทางด้านหลัง ได้ทั้ง2ชั้น มี2ชั้นค่ะตึกนี้ พอเข้ามาข้างในแล้วก็จะเป็น อันนี้เพิ่งผ่าน security desk มานะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนู่นนี่นั่น ก็จะมีฟิตเนสของที่นี่ด้วย เดี๋ยวเรามาดู กาแฟกันดีกว่าค่ะ ก็จะมีกาแฟฟรีนะ นี่ก็จะเป็นกาแฟตอนบ่าย กาแฟที่นี่ก็จะฟรีนะคะ ของ Starbucks ด้วยแหละ นะคะ ชากาแฟนะคะ ก็จะฟรีให้กับพนักงานดีมากๆเลย ตะกี้ก็ ตัวนี้ อร่อยมาก ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ กาแฟกลมกล่อม ก็จะเป็น คาเฟ่เทเรียนะคะ ถ้าใครห่อข้าวมาทานก็ ห่อมาแล้วก็มาไมโครเวฟที่นี่ แล้วก็จะมี ที่นั่ง ก็เงียบค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดเนาะ ก็ไม่ค่อยมีคนมาทำงาน นะคะ ก็จะเงียบเรียบร้อย สวัสดีค่ะ แม่และนานา แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ น้องๆด้วย ตะกี้ก็ไปหยิบกาแฟมาละ กาแฟฟรีค่ะ จากที่ทำงาน ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ ให้แม่และนานาได้ดูสถานที่ทำงานนะคะ ก็เดินเข้ามาแล้วก็นั่งอยู่ที่ในนี้ค่ะ ห้องกินข้าว ที่นี่ก็การแต่งตัวก็ง่ายๆค่ะ วันนี้ก็มาทำงานปกติ แล้วก็ใส่กางเกงยีนธรรมดาค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย ขอบคุณกางเกงยีนตัวนี้นะคะ จากพี่ตาล ให้มาเมื่อ 17 ปีที่แล้วยังใส่ได้อยู่เนาะ <laughs> เก็บของดีมาก แล้วก็เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ พี่เจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะ ให้ชุดสวยๆมา แล้วก็ซิม แล้วก็ดวงจิตให้ชุดผ้าไหมมา ก็ยังอยู่นะในตู้เสื้อผ้า ก็ อยากให้แม่สบายใจว่าลูกก็ อดทนทำงาน มีงานประจำ แล้วก็มีงาน พาร์ทไทม์ทำ ก็ทำงานสนุกสนานค่ะ จะได้แบบว่า ส่งเสียจุนเจือ ญาติๆเราด้วยแบบว่าคนที่มีพระคุณกับหนูด้วยนะคะ แม่ก็ หนูก็ เนาะ แม่ก็มีหนู ก็ดูแลกันไปเนาะแม่เนาะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะไปเยี่ยมแม่ด้วยนะ ค่ะ ก็เห็นเที่ยวงานแล้วเนาะ ก็มันจะมี2ชั้นค่ะ ก็อยู่ชั้นบน นี่ก็มาพัก ถ้าเราทำงานเสร็จแล้วค่ะ ก็เดินออกมา พักอะไรเงี้ยได้ เขาไม่ซีเรียสอะไรมาก ค่ะ ก็มีอะไรก็ทักทายกันมานะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชม แล้วก็คิดถึงประเทศไทยจังเลยค่ะ คิดถึงอาหารไทยเนาะ ถ้าได้กลับไปก็เดี๋ยวจะแวะไปหาเพื่อนๆ แล้วก็ญาติๆ หลายๆบ้านเลยแหละ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ